บะหมี่ล้มยักษ์นะคะ ใหญ่แค่ไหนถามใจดูนะคะ สามร้อยห้าบาท สามสิบก้อนในหนึ่งจาน โอ้โห นี่ หมูล้วนๆหมูเน้นๆ อืมอืม สวัสดีค่ะที่เราทุกคนมาเจอกันนะคะที่ช่อง Amy Kitiya เนาะซึ่งคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะเราก็แต่งหน้าไลฟ์กันไปตั้งแต่เช้าแล้วจะบอกว่าเมื่อวานนะคะออเดอร์ของแอมโกลแตกมากทุกคนก็คือน้องเซรั่มนะคะสี่ขวด หนึ่งพัน นะคะเป็นเซรั่มหน้าใสเนาะเดี๋ยวจะขึ้นเพจไว้ให้ตรงนี้นะคะจะบอกว่าลูกค้ากลับมารีวิวให้เยอะมากว่าแบบหน้าดีขึ้นบางคนใช้ไปแล้ว ห้าหก ขวดนะคะตอนนี้เราก็จัดโปรสี่ขวด หนึ่งพัน นะคะใครสนใจใช้ได้เลยนะคะแล้วก็ทำให้การแต่งหน้าเนี่ยติดง่ายมากขึ้นคุณแม่ตั้งครรภ์ใช้ได้นะจ๊ะวันนี้เนี่ยเรานะคะจะไปกินเป็นร้านบะหมี่ล้มยักษ์ทุกคนซึ่งร้านนี้ความพิเศษของเขานะคะก็คือจะเป็นบะหมี่แบบจานใหญ่ๆนะคะสามสิบก้อนในหนึ่งจานเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าใครมากินแล้วเนี่ยสามารถกินหมดก็คือไม่ต้องจ่ายตังค์ทุกคนแต่ว่าวันนี้คือเรายังไงเราก็กินไม่หมดอยู่แล้วเพราะว่ามันมันเยอะมากไงสามสิบแล้วก็เห็นนะคะหลายๆคนเนี่ยเขาไปทำรีวิวว่าร้านเนี้ยอร่อยมากซึ่งเขาก็อาทิตย์หนึ่งเนี่ยเขาจะปิดประมาณน่าจะวันจันทร์อะไรเงี้ยซึ่งวันนี้เป็นวันอังคารก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศร้านเนี่ยจะเป็นยังไงแล้วก็จะใหญ่แค่ไหนจะล้มยักษ์ได้หรือเปล่านะคะเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะเราจะไปบะหมี่ล้มยักษ์นะจ๊ะเราก็มาแวะที่ร้านกล้วยทอดจ้า ร้านนี้เขาได้มิชลินด้วยนะทุกคนก็คือแถวยาวมากยาวเหยียดยาวเหยียดไปเลย อันนี้จะเป็นไข่นกกระทานะคะซึ่งเขาก็จะมีราคาหลายราคานะแล้วก็นี่จะเป็นกล้วยมันจะลองกินไข่นกกระทานะจ๊ะ อือหือ ได้ยินเสียงไหมอร่อยมาก อันนี้แค่ไข่นกกระทาเนี่ย ยังไม่ได้กินกล้วยทอดแล้วเนี่ย มีทั้งแบบสีม่วงแล้วก็สีอันเนี้ยทุกคน อือหือ อร่อยจริง เดี๋ยวลองกล้วยหน่อย อืม กล้วยทอดอร่อยทุกคน
สมกับมิชลินไหมคะ
สมกับมิชลินแต่ว่าวันนี้แม่ค้าบอกว่ากล้วยมันจะนิ่มนะซึ่งมันนิ่มจริงๆถ้ามันไม่นิ่มขนาดนี้มันอาจจะแบบอร่อยกว่านั้นกว่านี้นะจากแป้งอะไรคืออร่อยมากไข่นกกระทาก็คือโคตรอร่อยต้องมากินอืมเดี๋ยวเราไปบะหมี่ล้มยักษ์กันเลยจ้ะ ทุกคนค่ะตอนนี้นะคะก็มาถึงร้านแล้วนะคะบะหมี่ล้มยักษ์นะจ๊ะซึ่งร้านนี้เนี่ยจริงๆเขาจะมีนะคะเป็นพวกบะหมี่แห้งบะหมี่น้ำนะคะก็เริ่มต้นไม่แพงนะคะแค่สี่สิบบาทนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะสั่งเป็นบะหมี่ล้มยักษ์ก็คือถาดใหญ่ที่สุดนะคะเดี๋ยวเราจะมารอดูกันว่าใหญ่แค่ไหนนะแล้วจะเป็นยังไงซึ่งให้ดูก่อนบรรยากาศร้านว่าเป็นยังไงนะคะด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะทำนะคะ เป็นบะหมี่ให้เราเห็นเลยนี่นะจ๊ะ ทำแบบจริงจังเวอร์ อ่าอ่ะไม่รอช้า เดี๋ยวเราสั่งกันเลยดีกว่าไปค่ะ ร้านเนี้ยเขาแปะในร้านด้วยอะว่าสตรีมีครรภ์ ก็คือทานฟรีก็คือ <laughs> สตรีมีครรภ์ฉันคือสตรีมีครรภ์แต่ว่าเราไม่กินฟรีหรอกเราก็จ่ายเงินปกตินี่แหละแต่มาดูขำๆนะซึ่งเขาบอกว่าทานคนเดียวไม่จำกัดเวลานะจ๊ะซึ่งจะเป็นบะหมี่ล้มยักษ์ก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบห้าบาทแต่ว่าเขาจะมีแบบขนาดพิเศษด้วยนะคือขนาดใหญ่นะคะถ้าขนาดใหญ่เนี่ยจะอยู่ประมาณสามร้อยนิดๆนะก็เดี๋ยวเราสั่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะล้มยักษ์แล้วก็ล้มแม่ได้หรือเปล่านะจ๊ะเฮ้ยทุกคนเราเมื่อกี้ก็คือร้านคือน่ารักมากเราอะสั่งเป็นแบบบะหมี่จานใหญ่ใช่ป่ะบะหมี่ล้มยักษ์จานใหญ่แล้วคือทางร้านเขาก็เดินเข้ามาถามว่าขอโทษนะคะแบบเป็นเป็นคนท้องหรือเปล่าสตรีมีครรภ์หรือเปล่าก็เลยบอกใช่ค่ะ แล้วทีนี้เขาก็ทำอันนี้มาให้เราจ้า เป็นบะหมี่เกี๊ยวน้ำจานยักษ์นะคะอันนี้เนี่ยคือไม่เกี่ยวกับล้มยักษ์นะ เขาทำมาให้เรากินฟรีอ่ะสำหรับคนท้องอ่ะ คุย เอ็นดูร้านนี้มากเลยอ่ะทุกคน เดี๋ยวแอมขอลองชิมหน่อยคือดูเกี๊ยวดิเกี๊ยวคือแบบโคตรใหญ่ แล้วก็มีหมูมีอะไรด้วยนะคะอ่ะเดี๋ยวลองชิมนิดนึง อืม รสชาติคืออร่อยเลยนะได้ค่ะจะแบบออกหวานๆนิดนึง อืม หมูก็อร่อยทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเราอะไปให้น้องถ่ายก่อนตอนเขาทำบะหมี่ สามสิบก้อนนะคะว่าหน้าตาจะเป็นไงไปดูกันค่ะ ทุกคนนะจะบอกว่าวันนี้เราจะกินใช่ไหมเป็นบะหมี่ล้มยักษ์นะจ๊ะซึ่ง ยักษ์ใหญ่แค่ไหนก็คือดูดูหน้ากับดูจาน โคตรเยอะโคตรใหญ่จะเป็นบะหมี่นะคะสามสิบก้อนนะคะแล้วก็จะมีเกี๊ยวแบบเยอะซึ่งสังเกตได้เลยนะว่าหมูเนี่ยเขาให้มาแบบจุกๆนะคะคือไม่งกเลยแล้วก็มีนะคะเป็นเกี๊ยวมาแบบแน่นๆไม่อั้นนะจ๊ะ ใครนะคะที่กินแตกกินจุกขนาดนี้นะคะอย่าลืม ช่วงนี้คุณแม่คือทานไม่ได้แต่แบบขออนุญาตคุณแม่โปรโมทนิดนึงนะคะเพราะว่า คือมันดีจริงๆแล้วลูกค้าก็กลับมาสั่งซื้อเยอะมากนะคะก็คืออ m มรีไฮไฟเบอร์เป็นไฟเบอร์สำหรับคนกินแตกกินหนักกินจุกนะคะบอกเลยว่ากินแล้วเนี่ยคือแบบถ่ายคล่องสบายที่สำคัญคือพุงยุบแล้วก็ลดไขมันหน้าท้องด้วยนะคะซึ่งลูกค้ากลับมารีวิวให้เยอะมากว่ากินไปหนึ่งกล่องเนี่ยลดไปสามโลห้าโลนะคะบางคนเนี่ยลดไปสูงสุดถึงสิบห้ากิโลนะกินไปแค่ห้ากล่องเองนะคะใครที่สนใจเนี่ยสามารถทักที่เพจได้เลยใครที่ซื้อสองกล่องนะเดี๋ยวแอมจะใส่ของแถมไปให้ด้วยนะคะแค่แจ้งน้องแอดมินว่าดูมาจากคลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเรานะคะขออนุญาตลองกินเลยแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะจ๊ะทุกคนค่ะซึ่งจานที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นบะหมี่ล้มยักษ์พิเศษนะสามร้อยห้าบาทนะถามว่าแบบถ้ามากินกับเพื่อนอ่ะกินกันสิบคนแอมว่า ก็น่าจะกินหมดไหมคุณนุ่นคุณนุ่นคิดว่าหมดไหมถ้าสิบคน
ออฟฟิศอมรีน่าจะแค่ระคายเคืองกระเพาะ
กระคายเครื่องกระเพาะคือมันใหญ่มันเยอะมากทุกคนอ่ะเดี๋ยวไม่รอช้าเรามาเริ่มลองเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะซึ่งร้านเนี่ยเขาก็จะมีนะคะเป็นอันนี้มาให้ด้วยจะเป็นแบบคล้ายๆน้ำที่ใส่บะหมี่ให้มันหวานๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ให้ดูจ้ะคือเขาไม่ได้ใหญ่แค่ตรงเฉพาะข้างบนนะ ดูดิ โอ้โห นี่ โคตรเยอะ แล้วคือแบบที่ทุกคนเห็นเนี่ยทั้งจานนะคะก็คือบะหมี่แน่นๆนะทั่วจานนะจ๊ะ นี่แอมจะขอตักมานิดนึงนะคะเดี๋ยวจะราดนะคะเป็นอันนี้ลงไปแล้วก็คลุกไปนะคะ ดูดิอืม อืม อืมบะหมี่ที่นี่คือดีอ่ะ คือ มันไม่ใช่ feel บะหมี่แบบ บะหมี่เหลืองแห้งๆอ่ะเข้าใจปะ อืม เส้นบะหมี่ที่นี่เขาอร่อยมากเลยอ่ะ คือต้องบอกนิดนึงว่าบางร้านเนี่ยจะทำเป็นบะหมี่เหลืองแบบเหลืองอ่อยๆอ่ะแล้วมันจะแห้งๆนิดนึงสำหรับตัว ของน้ำเขาเขาก็จะมีงาใส่มาด้วยนะทุกคนนี่ เป็นแบบนี้นะคะ หวานๆอร่อยมากแล้วถ้าเกิดว่าใครที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยบะหมี่แห้งมันแห้งไป ร้านเขามีน้ำซุปให้ตามจำนวนคนที่มากินเลยนะ นี่น้ำซุปก็คือมีนะคะทั้งแบบเห็ดหอมมีฟักนะคะแล้วก็มีไก่ด้วยนะวันนี้เรามากินกันทั้งหมดสี่คนนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันว่า สี่คนเนี่ยจะยุบแค่ไหนนะเดี๋ยวจะมาลองดูเพราะใส่มาสามสิบก้อนเนี่ยก็คือไม่น้อยเลยนะจ๊ะ อืม นี่ อันนี้หมูเขา หมูก็คือฉ่ำๆแล้วก็เป็นหมูติดมันนิดนึงนะ ออก feel หมูแดงแต่ว่า ไม่แห้งเหมือนหมูแดงนะ อืม หมูที่นี่อร่อยมากเลยอะ หมูแบบดีเราจะมาลองเกี๊ยวยักษ์ด้วยนะคะ ทุกคนดูเกี๊ยวดิ นี่ดูดิ โคตรใหญ่อะ อือ อยากให้ดูเกี๊ยว เกี๊ยวเนี่ยคือ
หมูแน่นๆ
หมูล้วนๆหมูเน้นๆให้แบบไส้มาโคตรจุกอะ จะราดกับน้ำจิ้มหน่อยนะคะ หืม พี่เกี๊ยวทำดีมากเลยอะ หมูข้างในนุ่มไม่แห้งแล้วก็ตัวเกี๊ยวที่ห่อค่ะคือแป้งมันนิ่มมากทุกคนคือแบบละมุนนี่ เยอะมาก ดูดิ แล้วก็จะเอา หมูใส่เข้าไป เอาเกี๊ยวใส่เข้าไปแล้วก็ ต้องกินผักด้วยนะจ๊ะนิดนึงกรุบกรุบกริบกริบมาค่ะ จะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่แบบมานั่งกินใช่ไหม เขาก็จะมีเมนูอื่นด้วยนะ ข้าวมันไก่เกี๊ยวทอด ลูกชิ้นนะคะนี่เกี๊ยวทอดจ้าหมูแน่นๆ โคตรกรอบ ไส้อร่อยมากเลยอ่ะ ที่เนี่ยทำไส้เกี๊ยว คือแบบเป็นหมูนุ่มๆอ่ะไม่แห้งแล้วก็อร่อยทุกคน แล้วก็จะลองกินนะคะเป็นลูกชิ้นด้วยนะจ๊ะ ลูกชิ้นลวกกรุบๆ อืม อืม ใช้วัตถุดิบดี ราคาก็คือน่ารัก ราคาแบบ บะหมี่คือเริ่มต้นสี่สิบบาทนะคะ ถือว่าถูกเลยทุกคนอืม เดี๋ยวขอตัวตั้งกล้องนั่งกินแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาสรุปกันจ้าจะบอกว่าร้านเนี่ยเขามี challenge นะคะคือถ้าใครมากินแบบจานละหนึ่งร้อยแปดสิบห้าเนี่ยก็คือจะเล็กกว่าจานนี้นะทุกคนเล็กกว่าแต่ถ้าเกิดว่ากินหมดเนี่ยก็คือกินฟรีไปเลยอันนี้คือการท้าของทางร้านนะใครที่แบบมีเพื่อนกินจุกกินแน่นกินแตกนะคะอยากให้มาลองมากเส้นบะหมี่เขาอร่อยจริงทุกคนเขาไม่ได้ทำแบบโบโบเบ้ใหญ่ๆไปงั้นเพื่อให้มีกิมมิคของทางร้านแต่ว่าอาหารเขาอร่อยด้วยนะคะหมูก็อร่อยเกี๊ยวก็อร่อยนะคะ ประทับใจดูดิ เขามีนะคะเป็นน้ำซุปให้ด้วย เผื่อแบบกินบะหมี่แห้งแล้วมันแห้งเกินไงแต่ถูกใจเกี๊ยวมากเลยอะคือเกี๊ยวแบบ ให้จุกให้แตกมาก ดู เนื้อหมูเน้นๆ ปกติเวลาที่เราไปกินแบบว่า เกี๊ยวน้ำส่วนใหญ่อะเขาก็จะใส่เกี๊ยวแบบประมาณห้าหกอันใช่ป่ะแต่ว่ามันจะเป็นเกี๊ยวแบนๆทุกคน แต่ที่เนี้ยก็คือ หมูแบบเน้นๆโคตรจะเยอะถ้าเกิดเป็นพวกเกี๊ยวทอดอะไรเงี้ยเขาขายแค่ ชุดละยี่สิบบาทเองนะ อือหือเป็นไงคุณรุ่น
อร่อยชอบเกี๊ยวเหมือนพี่แอมเหมือนกันแล้วก็หมูก็ชอบหมู
ใช่ไหม หมูอร่อยเนาะ
ใช่หมูมันนิ่มๆชอบ
เป็นไงบ้างคะพี่นิวผ่านไหมร้านนี้
ผ่านครับหมูหมูนิ่มเนี่ยครับ
อือหือ ตอนนี้พวกเราสี่คนก็คือนั่งกินกันได้สักพักใหญ่ๆนะคะ แต่ดูทุกคน มันเหมือนมันไม่ลดอะไรเลยอ่ะเหมือนลดไปแค่ฝั่งเดียวนิดเดียวเองอ่ะเฮ้ย ดู
แกงถุง
อันนี้คือห่อกลับบ้านนะ ย้ำว่าห่อกลับบ้านคือแบบ โคตรเยอะโคตรใหญ่ต้องกินกี่คนถึงจะหมดอ่ะปกติบะหมี่ธรรมดาก็เท่านี้แต่อันนี้ก็คือเท่านี้ ดู ใหญ่มากสามร้อยเองอ่ะกินจนจุกกินจนอิ่มอ่ะเดี๋ยวคุณแม่เราต้องขอตัวกลับแล้วนะคะซึ่งตอนนี้ลูกน่าจะแบบงองแงแล้วเพราะว่าอิ่มมากน่าจะไปดันลูกอยู่สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะเดี๋ยวขอไปก่อนแล้วก็ใครชอบคลิปก็อย่าลืมคลิกไลค์กำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปละค่ะบ๊ายบาย